L'Oreal
L'Oreal Paris Hyaluron Pure นะครับผมข้างหลังผมนี่เลย ก็ตอนนี้เราอยู่ที่เมกะบางนานะครับผม นี่ก็จะเป็นเอ่อเรียกว่าอะไรมีซาลอนอยู่ข้างในด้วย ที่คุณสามารถแบบมาสระผมได้แล้วก็มาเป่าผมอะไรอย่างเงี้ยให้มาลองใช้ให้มาลองใช้เนี่ย
อืม
Elseve Hyaluron Pure กันดูว่ามันจะเลิศขนาดไหนจะ so gorgeous ขนาดไหน
อืม
เห็นว่าผลิตผลิตภัณฑ์นี้เป็นผลิตภัณฑ์ที่ คนมีปัญหากับศีรษะมันอะไรเงี้ยสามารถใช้ได้แล้วก็ดีด้วย
ใช่ก็คืออันเนี้ยคุณไม่ว่าคุณจะมีแบบอ่ะปันปกติเนี่ย ถ้าคุณมีปัญหาผมมันอย่างงี้ใช่ไหมแล้วถ้าคุณใช้แบบเออแบบพวกแชมพูลดมันอย่างเงี้ยมันก็จะทำให้ผมคุณแห้ง แต่อันเนี้ยไม่นะจ๊ะมันจะทำให้ผมคุณเนี่ยมันน้อยลง แล้วก็แบบมันสามารถแบบมันจะเคลือบผิวด้วยไฮยาลูรอนทำให้แบบผมเนี่ยชุ่มชื้นด้วย
อือหือ
เลิศมากหอมมากด้วย
เออ
ชอบมาก
เออการันตีแล้วจากเรา
การันตีแล้วผมใช้ทุกวันนะผมแล้วผมปกติอะผมเป็นคนที่สระผมเช้าเย็นตลอด
ค่ะ ค่ะ
มันจะทำให้แบบ อ่ะคือผมอะส่วนตัวผมชอบสระผมไม่รู้เป็นอะไร รู้สึกว่าถ้าถ้าไม่ได้สระผมแล้วรู้สึกว่าเออวันนี้ขาดหายอะไรไปอะไรเงี้ย
ไม่ได้เออเออ
แต่ด้วยความที่สระผมเช้าเย็นอย่างเงี้ยมันจะทำให้ผมแห้งนิดนึง
ค่ะ
ใช่แต่ว่าอันเนี้ยไม่ไม่ไม่แห้งเลยใช่แล้วก็ไม่มันด้วย
เออ ตอบโจทย์คนที่ชอบสระผมอย่างเรา
ครับ ตอบโจทย์ จริงใช่แล้วก็สำหรับคนที่ไม่สระผมก็ตอบโจทย์เหมือนกัน อ่ะเพราะว่าอันนี้มันมันล็อกความแบบล็อกความมันแบบไม่ไม่ให้มันเยอะมากแล้วก็แบบให้
เออเออเออ อ่า อ่าเออ อ่าชุ่มชื้น
แล้วผม
ชุ่มชื้น
เออ
สวย
เจ็ดสิบสองชั่วโมงนะ
นี่
เออ
เออ
คุณจะไม่สระผมสองสามวัน คุณก็ใช้อันนี้ก็ยังหอมอยู่
ก็คือสระวันเดียวอยู่ได้อีกหลายวัน
แต่แต่สาเถอะ สาเถอะครับครับ
เอออ่ะฝากหน่อยเผื่อใครอยากมาเยี่ยมเยือนบ้านหลังนี้
ครับผมฝากด้วยนะครับ ตอนนี้เอ่อเรียกว่า L'Oreal Paris Elseve Hyaluron ตอนนี้มาจัดบูธกันที่เอ่อเมกะบางนาครับ
ค่ะ
ก็สามารถมาเยี่ยมชมกันได้ข้างข้างในมีเอ่อซาลอนด้วยให้คุณได้ลองสระผมใช้อันนี้ดูมีทั้งแชมพูมีทั้ง conditioner เลย แล้วก็เรียกว่าอะไรเขาจะมีเป่าผมให้ด้วย
อืม
ใช่สำหรับใครที่ยังไม่ได้สระผมมาก็ลองมาสระผมที่นี่เปลี่ยนบรรยากาศดูครับผม
จะมีถึงเมื่อไหร่
จะมีถึงเมื่อไหร่นะครับ
ยัง
<laughs> ก็มีถึงตามนั้นแหละครับผม
เออตามด้านล่างนี้
คุณเจมส์คุณเจมส์เห็นคุณบนรถไฟฟ้าไหมคะ เป็นยังไงว่าความรู้สึกที่เห็นตัวเองกับผู้ชมบนรถไฟฟ้าที่เขาแรปไว้
เฮ้ยเอาจริงๆตอนแรกผมเขินนะ เพราะว่าเห็นเห็นหน้าตัวเองบนรถไฟฟ้าแบบก็เวลาผมไปเดินสยามเวลาผมไปนู่นนี่อะไรอย่างเงี้ยพอเพื่อนผมเข้าขึ้น บี ที เอส อะไรอย่างเงี้ยก็ส่งมาให้ผมดูว่าเฮ้ยวันนี้มึงมารับกูด้วยเหรออะไรอย่างเงี้ย
เออเออ
เออก็ก็ดีใจครับดีใจรู้สึกภูมิใจตัวเองด้วย แล้วก็รู้สึกเห็นตัวเองเต็มกรุงเทพเลย
ใช่
เออ
หน้าหน้าตึกแกรมมี่ก็มี ตรงตรงข้างใต้ตึกแกรมมี่ก็มี
เออ
หน้าคอนโดผมก็มีแถวบ้านผมอย่างเงี้ยเพื่อนผมก็เจอหมดก็แบบ เออ ผมเป็นคนทุกที่จริง ๆ
อย่างตัวเจมเองอ่ะเคยนับไหมว่าวันหนึ่งที่แบบตื่นมาจนถึงกลับบ้านเราเห็นตัวเองกี่ครั้ง
เห็นตัวเองเห็นตัวเอง
โอ้ผมว่าอย่างต่ำนะ ต้องมีสี่ห้าครั้งอ่ะสี่ห้าครั้ง รวมๆกัน เพราะว่าปกติก็ไปทำงานก็จะไม่ได้เห็นอะไรมากใช่ไหมครับ แต่ว่าระหว่างขับรถเลยอย่างเงี้ยก็จะเห็นทางกลับทางไปอะไรอย่างเงี้ย
มีถ่ายไว้ไหม
ได้เสียหาย
อะไรครับผม
ถ่ายถ่าย
ไหมได้เสีย
เออ
ไว้บ้างไหม
หายไหม
มีถ่ายเก็บไว้แต่ก็แบบเขินตัวเองเหมือนกันว่าเดี๋ยวถ้าลงแล้วแบบเอ้ยดูเห่อตัวเองไปหรือเปล่าอะไรเงี้ยแต่ก็เห่อตัวเองแหละชอบชอบชอบดู
เออ
แต่คุณแม่
เออแต่แม่หนิงลงถี่เลยเนาะ
คุณแม่หนิงลงบ่อยมากนะ
แม่หนิงลงบ่อย
แม่หนิงตอนนี้เป็น influ ท่านหนึ่งเป็นเป็นแฟนคลับโน้ตหนึ่งนะ
อ่า
ตอนนี้ตอนนี้แม่หนิงคือเรียกว่าอะไรอ่ะปกติเวลาเขาลง
เออ
story เวลาลงโพสอะไรอย่างเงี้ยเขาจะมีคำบรรยาย
อ่า
แล้วคำบรรยายของเขาเนี่ยคือโหไม่รู้ว่าเป็นแม่หรือเป็นแฟนคลับ <laughs> คืออวยลูกอย่างกับอะไรงงมาก
เออ เออ
ชอบไหมคะชอบไหม
อะไรครับ
ชอบไหมคุณพ่อเลย
ชอบชอบก็เขินนิดนึงครับแต่ก็ แต่ก็โอเคก็ดีกว่าด่าครับ
แม่มีแบบชมชมต่อหน้าไหมเจมส์หรือแบบเขาอวยในไอจี
ไม่ค่อยมีไม่ค่อยมีเขาจะอวยใน ไอ จี เอาแล้วค่อยแบบพอถ้ามาเจอกันอะไรอย่างเงี้ยก็จะบอกว่า เอออันนี้เป็นยังไงบ้างอะไรอย่างเงี้ยก็จะไม่ได้อวยขนาดนั้นใช่แต่ใน
อ่า
ไอ จี ก็จะอวยเยอะเป็นพิเศษเพราะว่าเออเรียกว่าอะไรอยากอยากให้อยากให้คนก็อวยลูกเราเหมือนกันมั้งไม่รู้เหมือนกัน
เออ เออ
อ่า
ก็เขาภูมิใจในตัวเราไงเออหนุ่มฮอตไง
ครับผมดีแล้วครับดีแล้วดีแล้วผมก็ผมก็ภูมิใจในตัวเองเหมือนกันครับ
เออเออเอออ่ะอะไรอย่างเงี้ยล่าสุดเพิ่งไปกลับจาก fashion week ใช่ไหม
ใช่ครับใช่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 เพิ่งไป
เออ อ่ะเล่าสักนิดนึง
เพิ่งไปปารีสมาครับไปเอ่อเรียกว่าอะไรเป็นแฟชั่นโชว์ครั้งแรกกับเอ่อ
อืม
Chanel ครับผม
อืม
ก็ดีใจมากๆตื่นเต้นมากๆแล้วก็เอ่อเรียกว่าอะไรเป็นประสบการณ์ใหม่ๆมากๆก็รู้สึกว่าเอ่ออะไรรอบตัวมันติด
อืม
glam ไปหมดเลยงงมาก
เออ
<laughs> แต่ก็รู้สึกว่าเป็นทริปที่ผมได้เจออะไรใหม่ๆเยอะเหมือนกันนะเพราะว่า ผมก็รู้สึกว่าผมไม่ได้ใช้ภาษาอังกฤษมา เยอะขนาดนี้นานมากๆแล้ว
เออ
อืม
ใช่แล้วก็แล้วก็ดีใจครับรู้สึกว่าเออกลับไปเป็นรู้สึกว่าเออเราก็เป็นเด็กอินเตอร์นี่หว่า
เออ
ห่างหายมานาน
เราต้องเตรียมตัวยังไงบ้างคะพี่เจมส์
เออ เออ
อะไรครับ
เตรียมตัวยังไงบ้าง
ต้องเตรียมตัวยังไงบ้าง
สระผมไปครับ
ก็จริง
เข้าผมแล้ว
ในด้านของอ่าการ represent brand หรือว่าหรือว่าการไปชมหรือว่าการไป
เออ
ครับ
ปฏิสัมพันธ์อะไรอย่างเงี้ยค่ะกับ
อืม
ก็ด้วยตัว Chanel เนาะเขาก็จะมีแบบเรียกว่าประวัติศาสตร์มา
อืม
ค่ะ
ค่อนข้างนานเลยครับมีใครทำนู่นทำนี่บ้างสถานที่นี้เป็นอะไรโรงงานเป็นอะไรอย่างเงี้ยมีเวิร์กช็อปไปให้
เรื่องราว
อ่า
คือ เรื่องช่วงช่วงระหว่างที่ผมอยู่ปารีสเนี่ยครับเขาก็จะพาไปแบบอพาร์ตเมนต์ของ Gabrielle Chanel อะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็ไปศึกษาประวัติศาสตร์ของของตัวแบรนด์ให้ให้เราได้อินกับแบรนด์มากขึ้นให้เราได้รู้จักตัวแบรนด์มากขึ้นแล้วแบบเวลาเราเอาไปพูดหรือหรือว่าเราเอาไปสัมภาษณ์เลยครับเราก็เออจะรู้ว่า
อ่า ค่ะ
background เป็นยังไงมันจะทำให้แบบ เออคือผมก็ไม่ไม่เคยรู้แบบเรียกว่าอะไร background ของแต่ละแบรนด์เยอะขนาดนี้มาก่อนเลยครับเออใช่ก็พอได้รู้แล้วก็รู้สึกว่าเอออินมากขึ้นแล้วก็รู้สึกมีเรียกว่าสวมจิตวิญญาณของความ <laughs> Chanel เข้าไป
เออ
เออใช่ใช่ก็เป็นอะไรที่ใหม่มากๆเป็นอะไรที่ใหม่
ถือว่าเปิดประสบการณ์เนาะ
เปิดประสบการณ์
อือหือเออ
มีประทับใจตรงไหนเป็นพิเศษไหมคะในทริปนี้
ประทับใจที่ไหนเหรอประทับใจ อ่า Daddy ปาร์คซอจุนครับผม
ยังไงเล่า moment นั้นหน่อย
อะไรนะถ่ายเรา
เล่า moment นั้นหน่อย
เออเขาน่ารักมากเขาน่ารักมากครับ ใช่คือผมอะก็ติดตามเขามาแบบเขาคือเขาอะเป็นเป็นนักแสดงเกาหลีคนแรกที่ผมดูเลยด้วยซ้ำผมดูตอนนั้นผมดูเอ่อเลขาคิม
อืม อ่า
อุ้ยดูเหมือนกันเลย
อ่า
เลขาคิม แล้วก็อีแทวอนคลาสอะไรพวกเนี้ยผมดูเขาเยอะมาก
เออ
แล้วผมก็แบบตื่นเต้นแบบไปเจอเขาตอนแรกผมไม่รู้ว่าเขามาเลยผมไปเจอเขาตอนดินเนอร์อะไรอย่างเงี้ยแล้วผมโอ้เขามาด้วยเหรอ
เออ แล้วคุยอะไรกับเขาคุยอะไรกับเขา
โอ้ ผมก็ผมก็เข้าไปแล้วบอกอ๋อ안녕하세요
เออ
เจมีไนน์입니다
เออจริงปะเนี่ย
사랑해요
เออ
จริงๆ
inner นี้ด้วยใช่ไหมคะ
사랑해요 นี่มาท้ายๆ
เออ
ตอนแรกเขินอยู่เขาบอกโอ้สวัสดีครับ หรือเขาพูดสวัสดีครับ
เอ้ยน่ารัก
ใช่แล้วคือเขาก็แบบเขาก็คุยอะไรอย่างเงี้ยผมก็บอกว่าเออผมว่าติดตามติดตามผลงานเขาอยู่อะไรอย่างเงี้ยผมดูซีรีส์เขา I watch the series อะไรอย่างเงี้ย
อ่าอ่า
เขาบอกว่าโอ้ which one <laughs> ตอนนั้นตื่นเต้นอยู่
เออ
โอ้ the cooking one อะ cooking one โอ้ you mean Itaewon Class
เออ
yes yes yes
นี่นี่แฟนตัว จริง
and and you C E O one อะ
เออ
โอ้ yeah
เอ อ นี่ ล่ะ นี่ล่ะ
yeah yeah ก็
เออ
ก็คุยกันคุยกันคือเขาน่ารักมากครับเขาน่ารักมาก แล้วก็แบบ เออคือเรียกว่าเป็น daddy ได้เลย
เออ
daddy พักซอจุน
แล้วแล้วที่มาของการถ่ายรูปช็อตนั้นเป็นยังไงบ้างเจมส์
ก็เสร็จจากงานแล้วครับ แล้วก็เรียกว่าอะไรเขาจะมีกินข้าวกันที่ที่งานเลยครับ
ค่ะ
แล้วก็ตอนนั้นก็กินข้าวกันคุยกันอะไรอย่างเงี้ยครับ ก็ถ่ายรูปก็แค่นั้นเลย
เอ้ยเรากอดคอเขาบอกว่าเราขอเพื่อนซีเลยนะ
เขาเขาโอบเอวผมก่อนไง
เออเออ
เขาโอบเอวผมก่อนผมว่าอ๋อโอเค
ได้สิ
อะไรครับ
เออ
my daddy
ทำมาทำกลับไม่โกง
เราเราเข้าไปขอเขาถ่ายหรือว่าเขาแบบว่าทักชวน
จัดเฟรมให้
คือเขาฟรีเขาเขาเขาเป็นคนที่ชิล
เออ
อ่า
มากครับ คือเขาก็แบบเออถ่ายถ่ายรูปได้อะไรได้หมดเลย ใช่ใช่มีมีอีกหลายท่านมากๆในงานอะไรอย่างเงี้ยครับอืมเจอแบบเออพี่หวังยี่ป๋ออะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม อ่า
เออเนี่ยก็ก็
เออ
Go inter
เออเออ
สุด
<laughs> นั่นแหละ
เออ เออ เออ
ใช่เขาแบบเขามามาเท่ๆอะพี่หวังยี่ป๋อ
อ่าอ่าอ่าได้คุยอะไรมา
ยายาก็นิดหน่อย
เออเออ
<laughs> ใช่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 
ประสบการณ์ที่ดีเนาะ
เออ
ครับผม
อย่างนี้มันต่อยอดกับเราในทางแบบแรงบันดาลใจได้ไหม
คือผมอะเรียกว่าอะไรคือเริ่มเริ่มอินกับเรื่องแฟชั่นมากขึ้นหลังจากที่ไปอันนี้เลยนะเพราะรู้สึกว่าคือผมไม่เคยรู้เรื่องประวัติศาสตร์ของแบรนด์แบบแบรนด์แฟชั่นมาก่อนอะไรเงี้ยแล้วคือแบบพอได้รู้แล้วแล้วพอได้ไปเอาตัวเองไปอยู่ตรงนั้นแล้วจริงๆอะรู้สึกเออมันมีอะไรเยอะกว่าที่แบบ
อ่า
เยอะกว่าที่เราเห็นเยอะมากๆเลยนะเราเห็นก็ว่าจึ้งแล้วอะไรเงี้ยอันนี้มันแบบพอได้รู้ข้างในไปอีกก็รู้สึกว่าเออ so gorgeous จริงๆเลยอ่ะ everything so good very good อ่ะก็รู้สึกแบบเออนะมันมันมีอะไรที่ให้ศึกษาอีกเยอะก็ก็อยากลองไป explore เยอะๆดูครับว่าอืมเป็นไงบ้าง
อืม เออ อ่ะอีกล่าสุดเปิดธุรกิจใหม่ใช่ไหม
อ่ะใช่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 
อ่าชื่อว่า
เออธุรกิจใหม่ชื่อว่า Pick Me Up นะครับทุกคนครับนี่
ครับ
เป็นอ่า feel ตอนนี้มีขายอยู่แค่คอหมูย่าง
ค่ะ
แต่ว่าเดี๋ยวอีกอีก อีกไม่นานเกินรอ เดี๋ยวจะมีอีกหลาย ๆ เมนูเข้ามาครับ แต่ว่าเดี๋ยวตอนนี้ผมกำลังคิดอยู่ว่าจะทำจิ้มแจ่วขายแยกอืมเพราะว่าส่วนตัวผมก็ชอบเหมือนกันเอออร่อยแล้วเสียงเรียกร้อง
อือหือ เสียงเรียกร้องอันนี้เออ
อันนี้เป็นธุรกิจแรกเลยไหมคะเป็น
เออ
เอ่อธุรกิจแรกธุรกิจแรกเป็นเอ่อ ดี วาย ครับเป็นเสื้อเป็นเป็นเสื้อแบรนด์ผมเองใช่
อือหือ อืมอืมอืม
อันนี้เป็นอันที่สอง
อืม
อืม
แล้วก็น่าจะมีอีก แต่ว่าก็รอติดตามมันได้ครับ ก็อันนี้ตั้งใจทำ Pick Me Up อยู่ก็ฝากติดตาม Pick Me Up ด้วย
ทำไมทำไมถึงเป็น
เออเอ
ที่มาที่ไปของ
คอหมูย่างเออ
อ
ผมว่าชอบกินคอหมูย่างไงคือหลาย
อ่ะ
ๆ คนก็น่าจะรู้ว่าผมชอบกินคอหมูย่าง
ค่ะ
แล้วก็รู้สึกว่าด้วยเพื่อนแม่ๆอะไรอย่างเงี้ยครับเขาเขาทำ เขาทำคอหมูย่างอยู่แล้ว แล้วเขามาทำให้ผมกินตอนผมอยู่แฮโร่รู้สึกอุ้ยอร่อยมากเลยอะไรอย่างเงี้ย
อืม
ก็เลย ก็เลยโตมาก็เลยเริ่มเข้าใจความเป็นธุรกิจมากขึ้นละ
เออ
ก็เลยติดต่อเขากลับไปว่าเออน้าออนครับอยาก
อ่า
อยากทำนี้จังเลยอะไรอย่างเงี้ยแบบถ้าเรามาทำด้วยกันโอเคไหมอะไรอย่างเงี้ยก็ก็ได้ทำขึ้นมาแล้วก็
อ่า อือหือ
เรียกอะไรมีมีนู่นนี่มากมายที่ต้องปรึกษากันเยอะมากๆ คือรู้สึกว่า เออ นี่แหละการทำธุรกิจจริง ๆอะไรอย่างเงี้ย
ตอน
แต่ก็ดีใจครับดีใจ เพราะว่าได้ทำอะไรที่ได้ขายอะไรที่ตัวเองชอบมาก ๆด้วย แล้วก็เป็นอะไรที่เราสามารถควบคุมคุณภาพได้ด้วย
ค่ะ
อืมก็รู้สึกว่า เออ เราชอบอันเนี้ยเราอยากให้ทุกคนอื่นลองกินดู
อืม
ถ้าถ้าคนอื่นจะชอบก็ก็สั่งก็สั่งเพิ่มได้อีกแต่ไม่ชอบก็ติมาได้เดี๋ยวเดี๋ยวก็จะมีเรียกว่าอะไรอ่ะเมนูใหม่ๆ
อ่า
หรือว่าอ่ะทำอันนี้แบบแก้ไขสูตรอะไรยังไงอะไรอย่างเงี้ยครับ
ค่ะ ตอนนี้ออเดอร์ถล่มทลายอยู่นะคะ
ใช่วันนี้เห็นแม่ผมบอกมาว่าสิบนาทีหมดแล้ว
เออ
เออ
ใช่วันนี้วันนี้เปิดขายครับก็เออเดี๋ยวแต่แต่ตอนนี้ยังยังไม่ได้เปิดขายแบบทุกวันนะ
ต่อ
เพราะว่าหลังบ้านยังไม่ได้มีคนเยอะขนาดนั้น
ค่ะ อ่าเออเออ
อืมใช่แต่ว่า ถ้ากระแสตอบรับมาดีก็เดี๋ยวจะไปเปิด pop-up หรือว่าไปเปิดสาขาอะไรอย่างเงี้ยครับ
อ่าตอนนี้ต่อล็อตหนึ่งเท่าไหร่ในการรับออเดอร์
อะไรครับ
ล็อตหนึ่งอะเท่าไหร่ในการรับออเดอร์แต่ละครั้ง
ตอนนี้ได้max สุดประมาณแบบสองสองสามร้อยกล่องไม่เกิน
อ่า
ต่อวันที่ที่ตอนที่เปิด
ต่อต่อวันที่ใช่ใช่
อ่าที่เราเปิดล็อตอืม
ใช่ใช่ใช่
มี feel แบบอยากขยายโรงงานไหม
กลุ่มลูกค้าเป็นใครคะ
อะไรครับ
ขยายโรงงานไหม
เดี๋ยวน่าจะต้องมีครัวกลางแหละครับ เพราะว่าตอนนี้เรียกว่าอะไรอ่ะ location ของที่ทำอ่ะค่อนข้างที่จะไกลจาก
เออ อ่า
หลาย ๆ คนใช่
อ่าอ่า
แล้วเวลาแบบเจอค่าส่งอะไรเงี้ยหลายคนอาจจะตกใจว่าเออทำไมไกลจังอะไรอย่างเงี้ย
เออ
ก็เดี๋ยวเดี๋ยวรอแป๊บนึงนะ <laughs> ขอขอขยายขอขยับขยายก่อนแล้วเดี๋ยวไปไปมีครัวกลางอะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยวค่าส่งน่าจะถ้าถ้าคุณอยู่ในกรุงเทพอะไรอย่างเงี้ยน่าจะใกล้มากขึ้น
ตอนนี้มี feedback เกี่ยวกับอ่าธุรกิจของเรายังไงบ้างคะที่เริ่มทำมา
อ่า
feedback
ดีครับดีครับดีดีผมเห็นหลาย ๆ คนก็เรียกว่ารีวิวกันเข้ามาใน
อ่า
TikTok ในนู่นนี่อะไรอย่างเงี้ยขอบคุณมากนะครับที่ที่รีวิวกันเข้ามาก็
เออ เออ
ดีใจครับดีใจที่มีหลาย ๆ คนชอบ แล้วก็กดสั่งกัน
อือหือ
อืมกระแสดีมากๆกระแสดีมากๆ
อืม
กับการเป็น ซี อี โอ มันเหนื่อยไหมคะ ทำ
ก็ ก็ถือว่าเพิ่มงานให้ตัวเอง <laughs> แต่ก็เป็นงานที่เรารู้สึกเออเต็มใจที่จะทำเพราะว่าก็ชอบด้วยชอบทำธุรกิจด้วยเราเราเรียนมาทางด้านนี้ด้วยเรียนทางด้านสตาร์ทอัพด้วยอะไรอย่างเงี้ยครับก็รู้สึกเออ
อ่า
เวลาได้ทำจริง เวลาได้ได้ ได้ศึกษากับมันจริง ๆ ได้ลงมือทำจริง ๆ ก็รู้สึกเออได้เรียนรู้จากมันด้วยอะไรอย่างเงี้ย
อืมอืม โอเคนะ
ค่ะขอบคุณมากนะคะเจมส์เดี๋ยว
ผมครับ
อินเตอร์เน็ต